สวัสดีครับลูกค้าวันนี้นะครับเรามีสินค้าตัวใหม่เข้ามานะครับ เป็น รถตัดหญ้าแบบ4ล้อ ซึ่งเป็นสินค้าตัวล่าสุดที่เรานำสั่งเข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันดูนะครับว่าภายในตัว รถตัดหญ้า4ล้อที่เราสั่งเข้ามาล่าสุดเนี่ยจะมีอุปกรณ์ตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ ว่าภายในกล่องของตัวสินค้าตัวนี้มันจะมีอะไรบ้างในตัวกล่องก็เป็นกล่อง กระดาษนะครับ ขนาดก็น่าจะ50 คูณ 65 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวกล่องกันเลยก็อุปกรณ์ก็จะ ถูกประกอบไปด้วยกล่องโฟมนะครับ แน่นอย่างดีเลยนะ ตัวแรกที่เราเห็นเลยก็จะเป็น ด้ามกับ ด้ามที่เชื่อมกับตัวรถนะครับ ที่เราเห็นเลย ตัวที่สอง เดี๋ยวเรา เป็น ตัวรถ ตัวตัดนะครับ ก็ ใส่ โฟมมาอย่างดีเลยนะครับ ป้องกันการกระเทือน ค่อนข้างหนักพอสมควร เป็น4ล้อ นะครับ ใส่กล่องโฟมมาอย่างดี นะครับ ชิ้นที่3ก็จะเป็นตะกร้าสำหรับ ไว้เก็บเศษหญ้านะครับ ชิ้นที่4ก็จะเป็นตัวเหล็กที่เชื่อมสำหรับตัวรถกับตัวด้ามจับ ชิ้นที่5ก็จะเป็นด้ามจับนะครับ มีโฟมนุ่มๆนะครับ ติดมาด้วย ต่อไป อุปกรณ์สุดท้ายก็จะเป็นน็อตนะครับสำหรับยึด แล้วก็จะมีตัว ประแจ ไว้สำหรับขัน ตั้งค่าใบมีดนะครับ เป็นประแจ โอเค ก็สำหรับอุปกรณ์ก็ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เราจะประกอบอุปกรณ์ตัวนี้ยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ หลังจากที่เรา เช็คอุปกรณ์ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการประกอบกันเลยนะครับ นี่ผมแยกตัวอุปกรณ์ไว้เป็นชิ้นส่วน เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรา ย้ายที่นิดนึง เบื้องต้น เราประกอบตัวเหล็กตัวนี้นะครับ กับอุปกรณ์ตัวรถก่อนกล้องมาดูใกล้ๆตรงนี้ได้เลย นะครับ เข้าเสียบเข้าไปที่รูด้านนี้ ปึ๊บ แล้วก็ เสียบไปที่รูด้านนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ต่อไปขั้นตอนต่อไป นะครับ เราก็เสียบ เหล็กเข้าไปนะครับ ปึ๊บ แบบนี้ ครับ พอเราต่อด้ามจับ กับตัวเหล็ก เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาต่อกับตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อตัวรถกันนะครับ ก็ เริ่มที่ด้านไหนด้านหนึ่งก่อนนะครับ ใส่น็อตเข้าไป2ตัวจะเป็นน็อตฝั่งละ2ตัว ก็ไม่ยากนะครับ ก็ ง่ายๆ ครับต่อไปด้านที่2ก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ เรื่องความแน่นก็ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็เป็นการ กรอบตะกร้านะครับ นี่เป็นตะกร้าครับ เราเกี่ยวตรงนี้นะครับ เกี่ยวตรงนี้นะครับ เป็นท่อเหล็กสีเขียวๆตรงนี้ปึ๊บกดลงไป นะครับ แล้วก็ใส่สายรัด ปึ๊บ สูงต่ำก็อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าได้เลย นะครับ ปึ๊บ โอเค แค่นี้เราก็จะสามารถได้รถตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ